สวัสดีครับ วันนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมทอยลูกเต๋าเล่นๆนะฮะ ลูกเต๋าจะมี หก หน้า ถ้าเราทอยลูกเต๋านะฮะ ทอยขึ้นมาลูกแรก สมมติว่าทอยมาปั๊บได้เลขหนึ่งจะเป็นแบบนี้ สองเป็นแบบนี้ฮะ สามเป็นแบบนี้ สี่เป็นแบบนี้ ห้าเป็นแบบนี้ หกเป็นแบบนี้ นะฮะ เราสามารถที่จะใช้ไมโครบิตนะครับ มาออกแบบเป็นลูกเต๋าได้นะฮะ แต่คราวนี้นะฮะ ผมต้องการให้ทอยลูกเต๋าแล้วเนี่ย ระหว่างที่ทอยแต่ละครั้งมีเสียงด้วยครับ โดยจะออกแบบเสียงยังไง หรือออกแบบลักษณะการทอยยังไง ออกแบบลูกเล่นยังไงนะครับ ขอให้พวกเราคิดกันเองนะฮะ และทำออกมาให้น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมทอยลูกเต๋าออกมาได้นะฮะ ลองดูพื้นฐานการเขียนโปรแกรมที่จำเป็นก่อน ว่าเราจะสุ่มตัวเลขยังไงออกมา ลองดูตามนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ลองดูการเขียนโปรแกรมทอยลูกเต๋านะฮะ เราจะให้กดปุ่ม A นะฮะ กดปุ่ม A แล้วตรงนี้นะครับ ขึ้นลักษณะของการทอยลูกเต๋าออกมานะฮะ ผมสามารถเขียนโปรแกรมง่ายๆได้นะครับ โดยการสุ่มข้อมูลขึ้นมาเนี่ย เราก็จะใช้การสุ่มตัวเลข ใช้ฟังก์ชันในการสุ่ม ลองดูตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราบอกว่ากดปุ่ม A นะครับ กดปุ่ม A แล้วมีการทอยลูกเต๋าหรือมีการสุ่มตัวเลข ผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะสำหรับสุ่มตัวเลขนะให้ตัวแปรนี้นะครับ ชื่อว่า x นะครับ เพราะฉะนั้น x เนี่ยนะครับ จะต้องเกิดจากการสุ่มนะ เกิดจากการสุ่มเมื่อเรากดปุ่มนะฮะ ก็นำฟังก์ชันเกี่ยวกับการกดปุ่ม A มานะฮะ นี่ครับ ฟังก์ชันเมื่อกดปุ่ม A นะฮะ ผมจัดให้ดูดีขึ้นนะครับนะคราวนี้เมื่อกดปุ่ม A นะฮะ จะให้สุ่มตัวเลข ก็มาที่ตัวแปรนะครับ เราก็ set x นะฮะ set x ด้วยค่าที่เกิดจากการสุ่มนะฮะ ในคณิตศาสตร์นะฮะ จะมีฟังก์ชันที่ใช้สุ่มตัวเลขครับนะ pick random number นะนี่จะสุ่มตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง ไปจนถึง หก โอเคนะครับ คราวนี้ลองดูนะฮะ ลองโชว์ตัวเลขเล่นๆนะครับนะลองโชว์ตัวเลขนะฮะ show number นะฮะ แล้วก็ลองเอา x นะครับ มาแสดงผลนะครับ ลองกดดูนะฮะงั้นถ้ารันโปรแกรมออกมาปั๊บนะฮะ ลองสุ่มนะฮะ นี่เป็นตัวเลขที่เกิดจากการสุ่มแล้วนะกดปั๊บก็มีการสุ่มออกมานะฮะ มีการสุ่มออกมา โอเคนะครับ นะนี่ก็เป็นการสุ่มตัวเลขระหว่างหนึ่งถึงหกนะฮะคราวนี้เราจะให้ออกมาเป็นรูปลูกเต๋าก็ไม่ใช่เรื่องยากผมหยุดซะก่อน นะฮะผมก็ใช้แบบนี้ครับ ถ้า x ที่สุ่มมามีค่าเท่ากับหนึ่ง เขียนโปรแกรมแบบนี้เลยนะฮะคำสั่งควบคุม นะครับ ถ้า x ที่สุ่มมานะผมขอขอใช้ตัวนี้ก่อนเพื่อความง่ายนะฮะ นะถ้า x ที่สุ่มมามีค่าเท่ากับหนึ่ง นะฮะก็ตัวนี้นะฮะ เนี่ยอันนี้คือตัวดำเนินการเปรียบเทียบนะครับ ถ้า x ที่สุ่ม มีค่าเท่ากับหนึ่งผมจะให้แสดงเลขหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยาก นะแสดงเลขหนึ่งนะฮะผมก็จุดตรงนี้นะฮะแต่ผมจะให้แสดงเหมือนลูกเต๋าครับจุดตรงนี้ครับ เนี่ย โอเคนะครับพอจุดตรงนี้ปั๊บลองรันดูนะฮะสมมติว่าถ้าถ้าเป็นเลขอื่นๆนะฮะถ้าเป็นเลขอื่นๆนะแสดงเลขหนึ่งนะครับแล้วก็หน่วงเวลา หน่วงเวลานิดนึงนะครับ <coughs> หน่วงเวลาประมาณหนึ่งวิสมมตินะฮะ ประมาณหนึ่งวินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเลขอื่นๆนะฮะผมให้แสดงผลเป็นหน้าคนยิ้ม นะฮะเพราะฉะนั้นผมเอาหน้าคนยิ้มมาวางไว้ตรงนี้ นะฮะคราวนี้ลองดูนะฮะพอจำลองการทำงานมาปั๊บ นะอันนี้นะฮะผมกดปั๊บ นะอันนี้ยังไม่ใช่เลขหนึ่งเห็นนะพอเจอเลขหนึ่งเมื่อไหร่ก็แสดงตัวนี้ออกมานะฮะ นะเป็นเลขหนึ่งเป็นตัวนี้ออกมานะฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเรานะครับผมจะให้พวกเราเขียนโปรแกรมต่อครับ นะเขียนโปรแกรมลักษณะนี้นะฮะทอยลูกเต๋าแต่ลูกเต๋านอกจากกดปุ่มแล้วนะครับจะแสดงลักษณะของลูกเต๋าเลขต่างๆออกมานะฮะผมให้แสดงเสียงด้วยครับ นะต้องเอาลำโพงมาต่อ นะฮะ ดูโจทย์นะครับโจทย์ของผมคือเขียนโปรแกรมทอยลูกเต๋าเมื่อมีการ เขียนโปรแกรมแสดงลูกเต๋านะครับเมื่อมีการกดปุ่ม นะครับให้ตรงนี้นะครับเป็นการสุ่มแสดงผลในลักษณะของลูกเต๋าแล้วก็มีเสียงออกมาด้วยนะครับโดยพวกเรานะฮะจะต้องออกแบบว่าถ้าเป็นเลขสองจุดน่าจะเป็นแบบไหนถ้าเป็นเลขสามจุดน่าจะเป็นแบบไหน นะกดทีนึงมีเสียงออกมานะแต่เสียงนั้นนะครับจะดังลักษณะอย่างไรนะครับหรือจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะฮะให้พวกเราออกแบบ โอเคนะครับลองดูนะครับไม่ยากครับ